เป็นปัญหาใหญ่ของมือใหม่เลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่ ซื้อออนไลน์เนี่ยแหละฮะ ได้รับมาแล้วเปิดเครื่องแล้ว แล้วจะทำยังไงต่อ อันนี้ติดกันหลายคนนะฮะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาไขปัญหาให้นะครับ ว่าคุณจะต้องทำยังไงต่อเมื่อได้โน้ตบุ๊กมาใหม่ครับ คลิปนี้จะรวบรวมมาทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเครื่องเซตระบบตั้งค่าภาษา สลับภาษาไปจนถึงการอัปเดต แล้วก็เปิดใช้ Microsoft Office ในเครื่องที่เขามีมาให้นะครับ คุณจะต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปทำตามกันทีละ step เลยครับ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับ หลังจากที่คุณหยิบโน้ตบุ๊กมาเปิดเครื่องนะครับหรือว่ากดปุ่มเปิดเครื่องเนี่ย คุณก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นหน้าตาที่จะให้เราระบุว่าคุณจะใช้เนี่ยตัวเครื่องนี้นะครับในโซนไหนก็คือเขาจะถามเราถึงท้องที่ของเรานั่นเองนะครับ ว่าอยู่ประเทศอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกไปก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเราจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ เราไปเลือกตอนหลังก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมให้มันเร็วหน่อย ผมก็เป็น United States ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วกด yes ครับ จากนั้นขั้นตอนถัดมานะครับเขาให้เราเลือก Keyboard Layout ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยเราใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ แต่ท่านใดที่ใช้คีย์บอร์ดภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอื่นเนี่ยก็เลือกไปตามนั้นก็ได้นะครับ เราก็กด yes ไป อันนี้เราเป็นพื้นฐานของ US อยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วทีเนี้ยเขาจะให้เรา add ภาษาที่ 2 เข้าไปนะครับ เป็นคีย์บอร์ดภาษาที่ 2 คือโดยพื้นฐานเรามีอังกฤษ US ใช่ไหมครับ แล้วเราเป็นคีย์บอร์ดภาษาไทยด้วย เราก็สามารถ add ภาษาไทยเข้าไปก็ได้ หรือว่าถ้าจะให้เราไปเซตข้างในเองเลยนะ ก็ง่ายเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แล้วก็เร็วกว่าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็กด skip ไปก็ได้ หรือว่าจะเลือก add layout ทำด้วยตัวเองไปก่อนก็ได้นะครับผม skip ครับ ตรงนี้นะฮะจะเป็นขั้นตอนที่ ค่อนข้างสำคัญ ก็คือเขาจะให้เราเชื่อมต่อตัว Wi-Fi หรือว่าการเชื่อมต่อเครือข่ายนะฮะ เพื่อที่จะทำการ setup ดาวน์โหลดติดตั้งอะไรทั้งหมดเนี่ยในขั้นตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ Connect ไปเลยก็ได้นะครับ เราเลือกตัว Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่ก็ได้นะครับโอเค ตอนนี้ผมเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ เป็น Wi-Fi 1 ตัวที่เป็น 5G นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปสู่ขั้นตอนใหม่ได้เลยครับ กด next ครับ ในส่วนของหน้าจอนี้นะครับ ก็อาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้ผลิตบางครั้งก็จะเป็นการใส่ข้อมูลเข้าไปนะ อย่างอันนี้จะเป็นของ MSI ที่เขาใส่ในส่วนของ Service Term อะไรต่างๆ บอกข้อมูลเข้าไปนะครับ เรากด Accept ไปได้เลยครับ ทีนี้เขาจะให้เรา unlock ตัว Your Microsoft Experience ก็คือให้คุณใส่ตัว Microsoft Account นะครับเข้าไปในนี้ หรือว่าถ้าคุณมีแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย หรือว่าถ้ายังไม่มีก็สามารถเข้าไปสร้างในนี้ได้นะครับ ทางเลือกตรงนี้นะฮะตามจริงแล้วมันมี 2 แบบ คือแบบแรกเนี่ยคุณจะสามารถใช้ตัว bypass ซึ่งคุณจะต้องกดคีย์ลัดแล้วก็กรอกข้อมูลอะไรต่างๆ พวกนั้นเข้าไปนะครับ แล้วระบบจะผ่านเข้าไปได้ ซึ่งมันก็ไม่แน่นะครับว่าจะผ่านเข้าไปได้ทุกครั้ง บางครั้งก็อาจจะไม่ผ่านได้แล้วแต่โน้ตบุ๊ก แต่ในที่นี้ผมถือว่าเป็นมาตรฐานเดียวกันละกัน ก็คือไม่ต้อง bypass คือเข้าไปเลยละกันนะฮะ กด sign in ครับ สิ่งที่คุณจะต้องใช้ก็คือ Microsoft Account นะครับ ใครที่ไม่ได้มี Microsoft Account เนี่ยก็สามารถ create one ก็ได้นะครับ ก็คือคุณสร้างตัว Account ตัวนี้เพื่อเอาไปใช้นะครับ วิธีการนะฮะ ถ้าคุณมีอยู่คุณก็กรอกตรงนี้ได้เลยนะครับ Microsoft Account ของคุณคือตัวไหน อีเมลอะไรก็กรอกเข้าไปได้นะครับ อย่างตัวผมเองก็เดี๋ยวลองใส่ดูแล้วกันนะฮะว่าใช้แล้วจะเป็นอย่างไรครับ หลังจากที่ผมล็อกอินไปเมื่อกี้นะครับ ใช้ Microsoft Account ที่เคยสมัครเอาไว้แล้วนะครับ ล็อกอินเข้าไป มันจะมีตัว passcode นะครับ แจ้งไปยังอีเมลที่เราทำ 2FA เขาไว้ก็คือมันจะยืนยันรหัสตรงนี้ไว้ เราจะเอาข้อมูลตรงนั้นมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องใหม่นี้ จากนั้นทำการ sign in เรียบร้อยนะครับ จะเข้ามาสู่หน้านี้เลย เขาถามว่าเราจะเอาระบบทั้งหมดที่เราเซตพวกโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยมาใส่เครื่องนี้ไหมนะครับ ก็ตามจริงแล้วมันก็มีทั้ง Restore from this PC นะครับ แล้วก็อื่นๆนะฮะตามจริงแล้วเนี่ยผมเองนะครับ อยากจะเซตเป็น New PC ก็คือตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กตัวใหม่เลย ซึ่งไม่เกี่ยวกับชุด Microsoft ที่เราเคยมีอยู่ในเครื่องเก่านะครับ ก็คือเราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงเราก็ Set up as a new PC ครับ มาถึงตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกมันอาจจะดูซับซ้อนสักนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับระบบ Security นั่นเองนะครับ เขาจะให้คุณสร้างรหัส PIN นะครับ รหัส PIN ก็หมายความว่าเวลาที่เข้าเครื่องเนี่ยคุณจะต้องใช้รหัสนี้ในการที่จะล็อกอินเข้าเครื่องไปนั่นเองนะครับ ก็ create PIN ไปได้ครับ ใส่รหัส PIN ที่คุณจำได้นะครับจำให้ดีนะครับ ตัวเลขทั้งหมดคุณจะต้องจำให้ได้อย่างน้อย 6 ตัวนะครับ เพราะว่าถ้าจำไม่ได้เนี่ยครั้งหน้าคุณเปิดเครื่องมาคุณจะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเลือกอะไรที่มันคุ้นหูคุ้นตาคุณมากที่สุดละกัน ผ่านเข้าไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าใช้เวลาสั้นๆนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือคุณจะต้องมีตัว Account ของ Microsoft นั่นเอง และจะย้ำอีกครั้งคือ Microsoft Account จะใช้หลาย ๆ อย่างในตัวเครื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กแล้วมี Microsoft Office มาด้วยนั่นเองนะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับเขาให้เลือก Choose Privacy Setting for your device นะครับ อยากจะให้ตัวระบบเนี่ย ตัวพวกข้อมูลที่เขาจะเก็บไว้หรือว่าส่งต่ออะไรต่างๆเนี่ย หรือว่าการยืนยันเรื่อง location อะไรต่างๆ ใส่ด้วยหรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวของผมผมรับข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ก็กด accept ไปเลย แต่ว่าถ้าใครไม่อยากใช้อะไรไม่อยากรับข้อมูลอะไรก็ติ๊กออกได้นะครับถึงตรงนี้ Experience ก็คือคุณชอบอะไรมากที่สุด การสร้างสรรค์Entertainment การเล่นเกมนะครับ การเรียน การ create สิ่งต่างๆ ธุรกิจนะฮะ ตรงนี้เลือกที่หลังได้นะครับ หรือว่าไม่เลือกเลยก็ได้ก็กด skip ไปครับ ทีนี้รอสักครู่นะครับตรงนี้เขาจะให้คุณล็อกอินผ่านทางตัวมือถือก็ได้นะครับ โดยใช้ QR code ในการสแกนนะครับ นั่นหมายว่าสแกนแล้วคุณก็สามารถเข้าเครื่องได้เลย แต่เราไม่นะครับ อันนี้ก็กด skip ไป ตรงนี้เขาบอกว่า back up your phone photo to keep อันนี้ก็ skip ไปก็ได้นะครับ อะไรต่างๆที่คุณคิดว่ายังไม่ได้สำคัญสำหรับคุณเองเนี่ย ก็ยังไม่ต้องครับ แล้วก็ Always have access to your recent browsing data ก็ not now ไปก็ได้นะครับ คืออะไรที่ยังไม่สำคัญเราก็skip ไปก่อนนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็ระบบจะขอเป็นการ checking ตัว Windows Update นะครับ ก็คือมี Windows Update อะไรใหม่นะครับ เป็น patch อะไรล่าสุดเนี่ยเขาจะเช็คก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้ดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตั้งนั่นเองครับ ซึ่งกระบวนการพวกนี้เราสามารถเข้าไปทำหลังจากที่เราเซตระบบเสร็จได้เลยนะครับ ถ้ามาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เท่ากับว่า 99%แล้วนะครับ คุณกำลังจะเข้าสู่ตัวระบบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็วางใจได้แล้วที่เหลือเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ ซึ่งผมจะบอกเป็นขั้นตอนไปนะว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง และเมื่อเข้ามาสู่ในหน้าของ Windows แล้วนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าคุณพร้อมสำหรับการใช้งานตัวโน้ตบุ๊กแล้ว แต่มันสมบูรณ์เต็มที่หรือยังยังนะฮะ สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือขั้นตอนของการอัปเดตครับ เรื่องแรกจะเป็นการอัปเดต Windows ครับ และถัดมาจะเป็นการอัปเดตไดรเวอร์นะครับ เรามาเริ่มกันที่อัปเดต Windows กันก่อนครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่าอัปเดตก็ได้นะครับ คลิกที่ตัวเมนู Start นะครับ พิมพ์ว่าอัปเดต มันจะขึ้นคำว่า Check for Update นะครับ ให้คลิกเข้าไป 1 ครั้ง จะเห็นได้ว่าจะมีตัวที่เป็นดาวน์โหลดพวก Patch Security พวกอะไรต่างๆ ที่เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดนะฮะ เขาจะแจ้งว่ากำลังดาวน์โหลดอยู่ หรือดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ install นะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ เพราะหลายครั้งเนี่ย ถ้าคุณไม่อัปเดตตัว Windows นะครับ คุณก็จะไม่สามารถอัปเดตไดรเวอร์ได้นั่นเองครับ หลังจากที่คุณอัปเดต Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะติดตั้งอะไรครบถ้วนแล้วตามที่ Windows เขาต้องการนะครับ คือดาวน์โหลดมาอัปเกรดเรียบร้อย สิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือการอัปเดตไดรเวอร์นั่นเองนะครับ การอัปเดตไดรเวอร์มีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบนะ จริงๆผมอยากจะแนะนำอยู่ 2 รูปแบบ ซึ่งมันง่ายแล้วก็เหมาะกับการใช้งานสำหรับคนที่ไม่ได้มีความชำนาญมากนักนะครับ อันแรกนะครับให้กลับไปที่ตัว Windows Update ก่อนนะครับ จากนั้นนะฮะให้เข้าไปที่หัวข้อ Advanced Option ตรงนี้ครับ คลิก 1 ครั้งครับ แล้วไปที่ Optional Update นะฮะตรงนี้นะครับ คลิก 1 ครั้ง จากนั้นคุณจะเห็นได้ว่าเขามีหน้าต่างที่ให้การอัปเดตไดรเวอร์มาเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับ โดยคุณคลิกเข้าไปคุณจะเห็นว่าจะมีส่วนของเฟิร์มแวร์ 1 อันเนี่ยแล้วก็ตัวที่เป็นไดรเวอร์เสียงนะครับ อีก 1 อันคุณสามารถคลิกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด install ได้เลยนะแต่ถ้าจะให้ครบถ้วนมีรายละเอียด แล้วก็มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณเช็คตัวโน้ตบุ๊กของคุณเองว่าเป็นรุ่นซีรีส์อะไรรหัสไหนนะครับ จากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ของผู้ผลิตครับ อย่างรุ่นนี้เป็น MSI Modern 15 HAI C1M นะครับ ตรงนี้ให้เข้าไปที่ในส่วนของการ support นะครับ หรือว่าเขียนว่าสนับสนุนในหน้าเว็บไซต์ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ มี Driver and Download นะครับ คลิก 1 ครั้งครับ พอคลิกแล้วเนี่ยให้เลื่อนมาที่ Driver ครับ แต่ละเว็บไซต์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ขั้นตอนก็จะคล้ายๆกันแบบนี้แหละ ตัว Driver ก็จะมีให้นะครับ มี Windows 10 กับ Windows 11 เพราะฉะนั้นเราเป็น Windows 11 ซึ่งใหม่ล่าสุดเนี่ยเราก็คลิกได้เลย ก็จะมี driver ให้เลือกครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth นะครับ Intel Management Engine Touchpad Wireless LAN Card Reader Audio กราฟิกหรืออะไรต่างๆ พวกนี้คุณก็เลือกคลิกไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาผมเลือกให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน ดาวน์โหลดปุ๊บ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดนะไฟล์ขึ้นมา หรือว่าเลือกที่ Setup ได้เลยก็ได้นะฮะ คือเข้าไปดูใน driver ด้านในนะครับ มันจะมีให้เรา setup อยู่ดาวน์โหลดมาแล้วก็ setup ได้เลย หรือว่าคุณจะให้ตัว Windows เองนะครับทำการ Detect ตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็อัปเดตได้ตัวอย่างเช่นนะฮะใช้ Device Manager นะครับ ด้วยการคลิกนะครับเมนู Start แล้วไปที่ Device Manager ตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกอุปกรณ์ก็ได้นะฮะ เลือกจากตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าเป็น Display เนี่ยนะครับ แล้วคุณก็ทำการอัปเดต Driver นะครับ เดี๋ยวระบบจะทำการค้นหา driver ให้อัตโนมัตินะครับ พอเจอแล้วเนี่ยก็สั่งอัปเดตแล้วก็ปิดไปนะครับ โดยสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเมื่อคุณทำการอัปเดต driver ทั้งหมดแล้วให้ restart สักหนึ่งครั้งนะครับ ระบบจะกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นครับ และสิ่งที่จะต้องทำต่อมานะครับ เพื่อให้การใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราข้ามขั้นตอนในการที่จะ add language หรือว่าเพิ่มภาษาเข้ามานะครับ รวมไปถึงการสลับภาษาคนที่ถนัดการใช้งานนะครับ ปุ่มตัวหนอนที่อยู่มุมบนซ้ายของตัวโน้ตบุ๊กนะฮะเพราะมันจะช่วยคุณใช้งานได้สะดวกมากที่สุดต้องไม่พลาดขั้นตอนนี้นะครับเรามาเริ่มขั้นตอนแรกที่การ add language หรือว่าเพิ่มภาษานั่นเองครับ สิ่งที่จะต้องเข้าไปทำนะครับ นั่นก็คือเข้าไปที่ System ตรงนี้ครับ ไปที่ Time and Language ครับ จากนั้นไปที่ Language and Region ครับ จะเห็นได้ว่าภาษาตอนนี้นะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษ United States นะครับ แค่อันเดียวนะฮะ สิ่งที่จะต้องเพิ่มมาเป็นภาษาไทยถูกไหมครับ ก็ให้กดตรงนี้ครับ Add a Language เป็นปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้ 1 ครั้งครับ จากนั้นจะขึ้น Choose a Language to install นะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่าไทยเข้าไป ก็จะมีไทยหรือไทยล้านนาไทยนะครับ ก็เลือกเป็นไทยแล้วกันนะครับ คลิก 1 ครั้งแล้วกด next ครับ ขั้นตอนนี้ระบบจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ภาษาไทยแล้วก็ติดตั้งให้เรานะครับ จนเสร็จสิ้น พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขั้นต่อไปกันครับ และสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้นะครับก็คือค่า default ที่ตั้งเอาไว้ตอนแรกในการสลับภาษานะครับ ตอนนี้เรามีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ อย่างเช่นตัว Taskbar ที่ขึ้นมาตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ค่า default ของเขานะครับจะเป็นปุ่ม Windows แล้วก็ Space Bar แบบนี้นะครับ มันจะสลับเป็นไทยแล้วนะครับ ไทยอังกฤษเนี่ยถ้าสลับอย่างนี้ หลายคนอาจจะไม่สะดวกแน่ๆนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่สะดวกเช่นเดียวกัน ซึ่งทำให้มีการปรับเปลี่ยนไปใช้ปุ่มตัวหนอนที่อยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่ามันง่ายกว่านั่นเอง วิธีการนะครับ ถ้าจะสลับภาษาแบบนี้นะฮะทำตามกันได้เลยครับ เรามาที่ในส่วนของหน้านะครับ ต่อจากหน้า Region and Language นะฮะ ไปที่ Typing ครับ ไปที่ Advanced Keyboard Setting เลือกที่ตัว Language Bar Option ครับ แล้วจะหลังจากนั้นไปที่ Advanced Key Setting ครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็เขาจะบอกว่าตัว left alternate บวก shift เนี่ยก็คือเป็นตัวการสลับปุ่มนั่นเองนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้เราใช้งานได้ทั้งตัว Windows Space Bar ก็ได้นะครับ ให้มาที่ Change Key Language ตรงด้านล่างนี้ครับ กด 1 ครั้งครับ เลือกไปที่ Switch Input Language นะครับ เป็น Grave Accent ตรงนี้ครับ ใช้ที่แถบด้านซ้ายนะครับ แถบด้านซ้าย แล้วกดโอเค1ครั้งครับ จากนั้นกด Apply แล้วก็โอเคครับ เรามาทดสอบนะครับว่าใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ ว่าเวลาถ้ากดปุ่มตัวหนอนเนี่ยหรือ Grave Accent เนี่ยมันจะใช้ได้ไหมมันเปลี่ยนได้ไหมผมกดให้ดูนะครับตอนนี้เปลี่ยนได้แล้วนะครับ เรียบร้อยสลับไทยอังกฤษเรียบร้อย คือถ้าคุณมีภาษามากกว่านั้น ก็จะสามารถใช้ปุ่มนี้ได้เช่นกัน จะมีญี่ปุ่นเกาหลีอะไรต่างๆที่คุณเพิ่มเข้ามา แต่มันก็จะทำให้พิมพ์ยุ่งยากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ก็ต้อง add เข้ามานะครับ อันนี้คือวิธีการสลับภาษาแล้วก็การเพิ่มภาษาให้กับระบบนั่นเองครับ เกือบครบแล้วนะครับสำหรับคนที่เปิดเครื่องใหม่มาหรือว่า Reset PC Reset Notebook มาใหม่นะครับ แล้วต้องการจะใช้งานเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะครับ คนที่ซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่ผมย้ำเลยนะว่าสำคัญมากๆ นั่นก็คือการเช็คฮาร์ดแวร์นั่นเอง ซื้อมาแล้วสเปคอะไรสิ่งที่คุณได้มาก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ มันต้องตรงกันนะ วิธีการง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์อะไรมาใช้เลย นั่นก็คือ Task Manager นั่นเองครับ วิธีการนะฮะให้กด Ctrl Shift ESC ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้สิ่งนี้ก็ได้นะฮะ คลิกมาที่เมนู Start นะครับ ให้คลิกขวานะฮะ จากนั้นไปที่ Task Manager ครับ ให้คุณเปิดหน้าต่างให้แบบเต็มนะครับ ก็คือเต็มหน้าต่างเต็มตัวหน้าจอเลยนะครับ จากนั้นไปที่แท็บที่เรียกว่า Performance ครับ คลิกหนึ่งครั้งนะฮะ คุณจะเห็นว่าเขาจะมีบอกรายละเอียดทั้ง CPU Memory Disk Wi-Fi GPU 0 NPU 0 ตรงนี้นะฮะ ก็บอกไว้หมดเลยนะครับ จากนั้นให้มาดูตรงมุมขวาตรงนี้นะฮะ เขาบอกว่าเป็น Intel Core Ultra 7155H อันนี้คือรุ่นถูกต้องตามนี้ ถ้าคุณซื้อมาก็ต้องถูกตามนี้นะครับ Memory หรือว่า RAM นะครับ ให้มาเท่าไหร่ 16 GB ถ้าคุณซื้อมานะครับ มี 16 แล้วมัน detect เจอแค่ 8 เนี่ย อันนี้ผิดปกตินะฮะ แต่ถ้า 16 16 อันนี้ถูกต้อง Disk นะครับ ก็จะบอกมาเลยว่าเป็น NVMe นะครับ เป็นชิปจาก Micron นะครับ เป็นรุ่นอะไรต่างๆ ก็ตามแต่ แล้วก็มาดูตรงนี้ Capacity เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าความจุเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้1 TB นะครับ ก็ความจุตามนี้เลย มี Wi-Fi นะครับ เป็น Wi-Fi 6E AX211 นะครับ กราฟิกนะครับ จะเป็น Intel Arc Graphics ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะย้ำนิดนึงว่าถ้าโน้ตบุ๊กของคุณมีการ์ดจอ 2 ตัว นั่นหมายว่ากราฟิก on CPU 1 อย่างนะครับอย่างเช่นรุ่นนี้เป็นกราฟิกบน CPU Intel Core Ultra นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้เป็น Intel Arc ส่วนถ้าเป็นการ์ดจอแยกเพิ่มเติมมาเช่น GeForce RTX 3050 4050 อะไรต่างๆ มันก็จะขึ้นเป็น GPU 1 ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะต้องเป็น GeForce RTX ตามนั้นเลยนะ เช็คแล้วมันต้องมีครับ ไม่มีให้ไปเช็คไดรเวอร์ก่อน ถ้าเช็คไดรเวอร์ติดตั้งมีอะไรเรียบร้อยแล้ว มันหายไปเนี่ย อันนี้คือผิดปกติครับ แล้วก็เป็น NPU นะครับ คือถ้า CPU ของคุณมี AI มี NPU อยู่แล้วมันก็จะต้องขึ้นให้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆในการตรวจเช็คฮาร์ดแวร์ครับ และเรื่องที่สำคัญนะครับ การมีอะไร bundle มาบนโน้ตบุ๊กที่คุณซื้อมาเนี่ยผมแนะนำว่าก็ให้เปิดใช้นะครับ หยิบมาใช้ได้เลย เอาให้คุ้มค่ามากที่สุดนะฮะ ไม่ต้องไปเกรงใจว่าเอ้ยจะใช้ดีมันจะเสียตังค์ไม่ส่วนใหญ่จะฟรีมาทั้งหมดนะครับ ตัวอย่างเช่นตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นแอนตี้ไวรัสอะไรต่างๆพวกนี้ก็อาจจะมีมานะครับสำหรับโน้ตบุ๊กบางรุ่น ซึ่งคุณใช้ฟรีครับอัปเกรดได้แต่บางครั้งนะครับก็อาจจะใช้ได้แค่ปีเดียว แล้วก็ต้องทำการอัปเดตใหม่หรือว่าต้องไปซื้อเพิ่มนั่นเองครับ 2 ก็คือตัวซอฟต์แวร์นะครับที่ใช้ในการดูแลปรับแต่ง tune up อะไรต่างๆ พวกนี้ที่มักมากับโน้ตบุ๊กในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่น MSI Center นะครับ Lenovo Vantage หรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆนะครับ MyASUS อะไรต่างๆเนี่ยก็เปิดใช้ได้เลยครับ ตัวอย่างเช่นโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เป็น MSI Center นะฮะเขาจะมีตัวฟีเจอร์อะไรต่างๆ มาให้คุณใช้ครบเลยนะครับ ซึ่งจะรวมถึงการลงทะเบียน Register การรับประกันอะไรต่างๆ จะมีไหมนี้ แล้วก็บอกให้คุณครบนะครับ ก็ลองเข้าไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็จะบอกไว้ว่าอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ มี process อะไรทำงานไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับ คุณสามารถเข้าไปเช็คความผิดปกติได้ ฟีเจอร์เองนะครับ ก็จะมีพวก ฟีเจอร์การเปิดใช้งานเพิ่มประสิทธิภาพของระบบนะครับ เลือก Profile Scenario ได้นะครับ อย่างเช่นคุณอยากจะใช้งานแบบเสียงเบาๆ เปิด Silent นะครับ อยากได้ประสิทธิภาพดีๆ เลือก Performance Extreme หรืออยากประหยัดแบตก็มีเช่นเดียวกันนะครับ คุณสามารถเลือกได้จากตัวซอฟต์แวร์เหล่านี้ รวมไปถึงการ support อะไรต่างๆนะครับ ก็แนะนำว่าถ้ามีใช้ก็ใช้เถอะครับนะฮะ อันนี้set up แบบง่ายๆเลย โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งยากครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ อันนี้สุดท้ายเลยผมว่าหลายคนอาจจะมองข้ามไปแล้วก็เสียดายเงินนะฮะ อันเนี้ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถ้าคิดเป็นมูลค่านะ นั่นก็คือตัว Microsoft Office นะฮะ โน้ตบุ๊กในปัจจุบันหลาย ๆ รุ่นมี Microsoft Office มาให้ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Office Home and Student หรือ Microsoft ที่เป็น Office 365 นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าโน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นให้เป็นอะไรนะครับ ซึ่งบางรุ่นก็ให้มาทั้ง 2 อย่างเลย แต่ละจะอยู่ในโน้ตบุ๊กที่ราคาค่อนข้างสูงนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับ ถ้าคุณใช้งาน Microsoft Office อยู่แล้ว นั่นคือการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ใช้งานตัว Microsoft Office ให้ถูกต้องครับสำหรับการเปิดใช้งานนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากคุณจำได้ว่าตัว Microsoft Account ของคุณเนี่ยมีอยู่ใช่ไหมครับ ตอนคุณล็อกอินเข้ามา ซึ่งผมบอกให้จดจำไว้ให้ดี ทั้ง User แล้วก็ Password คุณจะนำมาใช้ในนี้ได้ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เขามี Microsoft Office มาให้นะครับ เวลาที่เปิดใช้งานเนี่ย คุณก็ให้คุณเปิดตัว Word Excel PowerPoint หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เขามีมาให้ อย่างเนี้ยเขามี Word Excel มี PowerPoint กดใช้นะครับ เลือกตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับ เขาจะขึ้นหน้าประมาณนี้มานะ คือหน้าต่างเขาจะเป็นประมาณว่าให้ sign in นะครับ คุณก็แค่ใส่ตัว login ที่ตอนแรกนะฮะจำได้ไหมที่เป็น Microsoft Account เนี่ยใส่เข้ามาในนี้ครับ จากนั้นกด next นะครับ next next ไป แล้วก็ระบบก็จะ detect นะครับว่าใช้งาน Account นี้ Account นี้อย่าลืมนะฮะ Account นี้คุณใช้กับเครื่องนี้นะฮะ คุณจะไม่สามารถเอา Account อื่นมาใช้กับเครื่องนี้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะใช้ได้ Account เดียวจดจำไว้ให้ดีๆครับ พอล็อกอินเสร็จไปแล้วนะครับ ระบบก็จะเปิดให้คุณใช้งานได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint รวมถึงการเก็บข้อมูลบนคลาวด์อีกด้วยนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นของแถมที่คุ้มค่ามากๆครับ และอีกอันนึงนะครับก็คือ Office 365 นะฮะ อันนี้ก็หลายคนอาจจะใช้อยู่นะครับ หรือว่าหลายคนอาจจะกำลังคิดว่าเอามาใช้ก็ดีเหมือนกัน ซึ่งโดยปกติโน้ตบุ๊กบางรุ่นเขามีให้และบางรุ่นก็ไม่ได้มีให้ แต่มันมีติดตั้งมานะครับในระบบ เพียงแต่ว่าเวลาใช้งานนะมันจะถูกจำกัดนั่นเองนะครับ แล้วคุณจะไม่สามารถใช้งานต่อได้เลยถ้าไม่ไปซื้อนะครับมาใหม่แล้วก็ทำการ activate กับเครื่องที่คุณใช้งานอยู่นั่นเองนะฮะนั่นหมายความว่าเหมือนทดลองใช้นะครับ ใช้งานไปแล้วถูกใจแล้วคุณค่อยซื้ออะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าจะใช้อยู่แล้วก็ไปซื้อมาได้เลยนะครับ ก็ทำการ activate ซึ่งถ้าคุณ activate ใช้งานเรียบร้อยแล้วถูกต้องนะครับ คุณจะเห็นหน้าตาอะไรต่างๆ ครบเลย เขาก็จะมี Word Excel PowerPoint Outlook อะไรต่างๆ ให้เหมือนกันครับ มี OneDrive ด้วย คุณสามารถเก็บข้อมูลได้เพิ่มเติมด้วย ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทนะครับ มีเป็น Family Account ด้วยนะครับ คุณใช้ได้ถึง 6 Account ด้วยกันนะฮะ อันนี้ผมก็แนะนำเลยใครที่ใช้งานกันแล้วทั้งบ้านเนี่ย แล้วอยากได้ข้อมูลพื้นที่บนคลาวด์เก็บความจุเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำครับ Microsoft Office 365 ครับ อีกนิดแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้งานสำหรับคนซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่นะครับ เพื่อให้ใช้งานกันได้แบบครบครันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์เลยต่างๆเนี่ย ก็อยากจะมาแนะนำกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งซอฟต์แวร์ฟรีนะครับ มีหลายตัวเลยที่น่าจะเลือกใช้แล้วก็นำมาใส่ไว้ในโน้ตบุ๊กเพื่อใช้งานกันแบบยาวๆครับ เริ่มกันที่ตัวแรกครับ นั่นก็คือตัว Steam นะฮะ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่เล่นเกมนะครับ ซึ่งมีเกมฟรีให้เลือกมากมายเลยเดียว และยิ่งเป็น gaming notebook เนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับ โปรแกรมที่2นะครับก็คือ Discord ครับ จะเป็นตัวช่วยในการติดต่อสื่อสารนะครับ สร้างกลุ่มพูดคุยเรื่องราวต่างๆเนี่ยคุณสามารถทำได้ตั้งกลุ่มเองก็ได้นะครับ สะดวกดี อันที่3ครับเป็น Canva นะครับ อันนี้เป็น Service on Cloud นะครับสำหรับคนที่ต้องการสร้างงานสร้างสรรค์นะครับ มีกราฟเอกสารอะไรต่างๆ ที่คุณจะต้องออกแบบในแต่ละวันเนี่ย แล้วก็ใช้ AI ด้วย ผมแนะนำเลย อันที่ 4 ครับ จะเป็น CapCut ครับ จะใช้ในการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆนะ คือเขามีลูกเล่นอะไรมากมายต่างๆ เยอะเลย แล้วก็เข้าใจง่ายอีกด้วยนะครับ ใช้กันได้ทุกคนในบ้านเลย และสุดท้ายนะครับ เพื่อความปลอดภัยคุณควรจะมีตัวที่เรียกว่า ตัว Malwarebytes นะครับหรือว่าตัว Antivirus หรือ Anti Malware นั่นเองนะครับแม้ว่าระบบเองนะครับจะมี Windows Security เอาไว้ให้ใช้งานแล้วนะครับแต่คุณก็สามารถเสริมความปลอดภัยตรงนี้ได้นะครับผมว่าใช้งานฟรีด้วยแล้วก็ใช้กันแบบยาวๆด้วยปลอดภัยด้วยนี้ผมก็อยากแนะนำให้ใช้ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับในการที่จะเปิดโน้ตบุ๊กมาใหม่แล้วใช้งานนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่เปิดมาแล้วก็ใช้ได้เลยนะฮะมันมีหลายกระบวนการที่น่าจะต้องทำเพื่อให้การใช้งานนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตไดรเวอร์การ set up ระบบลงซอฟต์แวร์นะครับไปจนถึงการตั้งค่าคีย์บอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นวิธีการที่ใช้เวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับทำตามในขั้นตอนนี้ก็ได้นะฮะคุณก็จะสามารถใช้งานโน้ตบุ๊กใหม่ได้แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ซื้อออนไลน์มานะครับแล้วเขาไม่ได้เซตมาให้เนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลาตรงนี้ในการเซตสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีขึ้นนั่นเองก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับทิปง่ายๆแบบนี้ครั้งหน้าจะมีทิปเทคนิคอะไรมาแนะนำกันติดตามชมนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ